ประกาศไว้ป๋อวาไรตี้โชว์อวอร์ดปี 2021 รายการที่ลิซ่ามีส่วนร่วมเป็นหนึ่งใน mentor ในรายการ You with You 3 ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในสาขารายการวาไรตี้ออนไลน์ยอดนิยมปี 2021 ขอแสดงความยินดีกับ เมนเทอร์ LISA ทีมงานและเด็กฝึกทุกคนด้วยนะคะ ผ่านไปแล้ว 1 ปีนะคะกับรายการ You with You 3 มาลองคิดดูแล้วถ้าเกิดลิซ่าได้ไปแบบไม่ออนไลน์ จะปังขนาดไหน นี่ขนาดว่าสอนเต้นออนไลน์พร้อมเจออุปสรรคมากมาย
No, it's here.
ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเลยค่ะ ทั้งปัญหา Wi-Fi บ้าง เน็ตกระตุกบ้าง ทางฝั่งจีนเองก็มีดราม่าเรื่องเด็กฝึก และกฎหมายใหม่จากทางรัฐบาลจีน ท่ามกลางดราม่าพวกนี้นะคะ แม้สุดท้ายรายการ You with You จะจบไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ยังครองแชมป์รายการอันดับ1วาไรตี้2ปีซ้อน ยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณรายการที่เห็นความสำคัญในตัวลิซ่าด้วยนะคะ หากมีโอกาสก็อยากเห็นลิซ่ามีรายการที่จีนอีก ถึงจะมีข่าวลือว่าลิซ่าจะไปเป็น guest หรือแขกรับเชิญให้กับรายการ Street Dance of China ซึ่งเป็นรายการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดนักเต้นจากหลายประเทศทั่วโลก โดยล่าสุดซีซั่น 4 ของปีที่แล้วมีเปิดตัว4 mentor ด้วยกัน คือหวังอี้ป๋อ เลจาง หานเกิง เฮนรี่หลิว แต่ละคนเป็นซูเปอร์สตาร์เด็ดๆ ดังๆ เต้นเทพกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนซีซั่นที่ 5 ที่มีข่าวลือว่าลิซ่าจะไปเป็น guest นั้น สุดท้ายแม่จีนออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริง มันเป็นข่าวปลอมค่ะ ดับฝันมาหมีกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยทุกคน อยากให้น้องได้ไปจริงๆเลยค่ะทุกคน เพราะน้องอะค่ะมีของที่ยังไม่ได้โชว์อีกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าได้ไปรายการนี้จริงๆอะน้องจะได้ประสบการณ์แบบเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคการเต้นเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลย เพราะว่าคนที่ไปแข่งอะค่ะ มีแต่คนเต้นเก่งๆระดับโลกกันทั้งนั้นเลยอะทุกคน
拜拜。
谢谢 Lisa 老师，谢谢。